วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งวัสดุทางเลือกนะครับสำหรับงานทำฝ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นฝ้า พี วี ซี มีข้อดีในการติดตั้งนะครับ ในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เบานะครับ การติดตั้งง่ายขั้นตอนน้อยกว่านะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารวมขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ตอนท้ายคลิปเนี่ยจะสรุปงบประมาณให้ด้วยนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังจะทำฝ้า หรือว่ากำลังจะเลือกฝ้ามาใช้งานอยู่เนี่ยลองมาดูเป็นอีกหนึ่งข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน
ที่เป็นตัวรางน้ำฝนก็เก็บหมดแล้ว จะได้ออกมาประมาณนี้
นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของฝ้า พี วี ซี ที่เราจะใช้สำหรับงานนี้นะหนึ่งแผ่นเขาจะมีขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็คือกว้างแผ่นหนึ่งเนี่ย สี่สิบ เซนแล้วก็ยาวอยู่ที่ สาม เมตรต่อหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ความหนาจะอยู่สักประมาณ เก้า มิล ก็เท่ากับพวก ยิปซัมอะไรทั่วไปเลยนะครับ แต่ข้อดีของเขาตัวนี้จะมีน้ำหนักเบานะครับหนึ่งแผ่นเนี่ยจะมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็จะมีลวดลายให้เราเลือกใช้นะ เราสามารถเลือกลวดลายได้ว่าจะเป็นลายไม้ลายอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยครับแบบนี้ก็จะเป็นลายสีขาวแบบนี้ เขาจะมาพร้อมกับตัว คิ้วเป็นคิ้วที่เอาไว้ สำหรับในการติดตั้งด้านข้างนะ ซึ่งคิ้วก็จะมีสีใกล้เคียงกับตัวแผ่นฝ้าของเรานี่แหละครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าราคาเท่าไหร่ตัวนี้หนึ่งแผ่นจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเฉลี่ยเป็นต่อตารางเมตรเนี่ยจะตกสักตารางเมตรละประมาณ สองร้อยปลายๆเลยนะนะครับ ต่อต่อเฉพาะวัสดุตัวนี้นะครับ ถ้าไปเทียบกับพวกแผ่นฝ้าที่เป็นพวกยิปซัมอะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้จะแพงกว่าประมาณสัก สอง สองเท่าตัวกว่าๆนะครับ ดังนั้นลองเลือกใช้งานดู แต่ตัวนี้จะมีข้อดีคือว่าติดตั้งเสร็จแล้วเราไม่ต้องมาทำการฉาบโป๊เก็บรอยต่ออะไรนะครับ เพราะตัวนี้มันจะ ดูสวยแล้วก็จบงานได้เลยนะครับ จบงานได้ง่ายกว่านั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุนะครับสำหรับ ทำฝ้านะครับเท่านั้นนะครับ ผมยังไม่ได้เรื่องโครงสร้างนะ ซึ่งโครงสร้างของฝ้าที่เราจะใช้ก็ใช้เป็นพวกซีไลน์ฉากริมอะไรเหมือนเดิมนะครับ ที่เราใช้ทำฝ้าฉาบเรียบทั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวเนี่ยอันนี้เราต้องมาสั่งตัววัสดุในส่วนของโครงสร้างเนี่ยเพิ่มอีกทีนึงนะครับสำหรับที่จะติดตั้งตัวนี้นะครับ มาดูขั้นตอนของการติดตั้งตัวแผ่นฝ้า พี วี ซี นะครับ ซึ่งลักษณะการติดตั้งเนี่ยก็จะใช้หลักการเดียวกับแผ่นฝ้าฉาบเรียบเลย โดยการขึ้นโครงสร้างขึ้นมาโดยการใช้เป็นซีไลน์ แล้วก็ฉากริมต่างๆนะครับ หลักการเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ขึ้นเป็นโครงเมนนะครับ ระยะห่างสักประมาณไม่เกิน แปดสิบ เซน แล้วก็โครงซอยนะครับ หรือว่าโครงนอนเนี่ยอยู่ที่สักประมาณไม่เกิน หกสิบ เซนนะ อันนี้ผมแนะนำนะครับ ข้อดีของตัวแผ่นฝ้าที่เป็น พี วี ซี แบบนี้เนี่ยเขามีข้อดีคือว่า มีน้ำหนักที่เบานะครับ ดังนั้นโครงสร้างที่มารับเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องถี่หรือว่า แข็งแรงเท่ากับตัวแผ่นฝ้าที่เป็นแบบยิปซัมหรือฉาบเรียบนะครับ อันนี้เป็นข้อดีหลักๆที่ผมชอบเลย อีกอย่างตัวนี้มีความทนทาน เรื่องของการทนน้ำทนอะไรเงี้ยได้ดีกว่าด้วยนะครับ ถัดมานะครับก่อนที่เราจะติดตั้งตัวแผ่นฝ้าเนี่ยเขาจะมีตัวบัวนะครับที่ติดบริเวณขอบด้านข้างนะครับ ตรงนี้เราจะต้องมีการติดตั้งตัว บัวหรือว่าคิ้วตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ บริเวณขอบด้านข้างทั้งหมดเลย ซึ่งขอบด้านข้างทั้งหมดก็ต้องมีการติดตั้งในส่วนของตัวฉากริมเนี่ยเข้าไปด้วย เพราะว่าเราจะใช้บัวตัวนี้นะครับ หรือว่าคิ้วตัวนี้เนี่ยติดตั้งกับตัวฉากริมไปเลยนะครับ ให้เราตัดตามมุมตามตำแหน่งต่างๆนะครับ แล้วเอาไปติดตั้งที่ตัวขอบทั้งหมดนะ เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เอาไว้เก็บงานของตัวแผ่นที่เราจะเข้ามาติดตั้งนะครับ
ทีนี้นะครับถ้าเราดูตัวแผ่นนะครับเขาจะมีระบบการซ้อนทับกันนะครับ ซึ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนี่ยครับเป็นริมออกมาอย่างเดียวแบบนี้นะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาจะมีเป็นร่องด้วย เพื่อที่จะให้เสียบซ้อนทับกันได้เห็นไหมเนี่ยเป็นร่องเข้าไปตรงนี้นะมาซ้อนซ้อนเข้าไปในร่องนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ให้ชิดกับด้านที่ติดในผนังนะนี่ครับอย่างที่เราได้มีการใส่ตัวขอบบัวไว้นะครับ เอาฝั่งที่เป็นริมเนี่ยแบบนี้นะครับ ตัวนี้เข้าไปชนด้านในผนังที่เราติดตัวบัวไว้นะครับ แล้วฝั่งนี้ออกมาประมาณนี้นะครับ
กรณีที่เราติดตั้งนะครับ แล้วความยาวแผ่นไม่เพียงพอเนี่ยไอ้จุดรอยต่อระหว่างตัวแผ่นเองเนี่ยเราสามารถเลือกได้สองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือใช้เป็นตัวต่อ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวปิดปลายทั้งสองฝั่งนะครับของเขาเลยนะเนี่ยให้ติดไปที่บริเวณตำแหน่งของแนวรอยต่อของแผ่นที่จะต่อชนกันนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราต่อชนแผ่นต่อแผ่นเลยก็ได้ แต่ตรงนี้แนะนำว่าให้ติดตัวแปรลูกนอนนะครับ เป็นรางคู่เพื่อที่จะจะใช้ยึดทั้งสองตัวเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ จากนั้นเราก็สามารถที่จะนำตัวแผ่นฝ้า พี วี ซี ของเราเนี่ยขึ้นเข้าไปติดตั้งนะครับ เริ่มต้นได้เลยนะ เขาก็จะมีนะครับตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่าตัวกิฟล็อกตัวนี้นะครับ เป็นตัวแผ่นเหล็กที่สามารถนะครับ ไปยึดติดกับตัวขอบด้านข้างของแผ่น ก็ยิงสกรูเนี่ยยึดเข้าไปเลยทุกตำแหน่งเลยนะครับ มันก็จะทำให้ตัวแผ่นนะครับ ทั้งแผ่นเนี่ยยึดติดกับตัวโครงสร้างของตัว ซีไลน์ต่างๆเนี่ยได้อย่างแน่นเลยนะครับ โดยตรงนี้แนะนำว่าให้ใช้เป็นสกรูหัวแบนๆนะครับ เพื่อที่จะหลบเวลาอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยเข้ามาประกอบชนนะครับ จากนั้นเราก็สามารถนะครับเอาแผ่นทั้งหมดเนี่ยเข้ามาไล่ติดตั้งดันชนนะครับ แล้วก็ติดตัวกิฟล็อกเนี่ยแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยจะไม่ยาก ก็ไล่ติดตั้งไปเรื่อยๆ ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับผมอีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับที่ดีของฝ้าที่เป็น พี วี ซี แบบนี้คือเขามีคุณสมบัติที่ทนชื้นหรือว่าทนน้ำได้ดีนะครับ แล้วพื้นที่ที่ผมติดตั้งเนี่ยเป็นพื้นที่ใต้ชั้นลอยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสที่จะโดนน้ำหยดอะไรแบบนี้ได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมติดตั้งเอาไว้ ใต้ส่วนของหลังคาด้วยนะครับผมดังนั้นผมก็เลยเลือกใช้เป็นฝ้า พี วี ซี แบบนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานขึ้นอยู่กับคุณสมบัตินะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกับตัวฝ้าฉาบเรียบนะเดี๋ยวผมบอกอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับหลังจากที่เราติดตั้งฝ้ามาเรื่อยๆนะครับเราจะติดปัญหาอยู่จุดหนึ่งก็คือบริเวณแผ่นสุดท้ายนะครับที่ติดกับตัวผนังด้านข้างสุดเนี่ยจะติดตั้งอย่างไรเดี๋ยวเราลองมาดูกัน
ผมจะใช้วิธีการคืออาศัยความหนา ของตัวขอบตัวคิ้วหรือว่าบัวฝ้าตรงนี้นะครับ ที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับ ให้นะครับเราวัดระยะ จากตัวผนังเลยนะครับ จนถึง นะครับขอบตำแหน่งของตัวแผ่น เนี่ยแผ่นนี้เลยนะหรือคือแผ่นก่อนสุดท้ายเนี่ยครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ให้วัดเลยนะครับ อย่างนี้ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เราจะเอาระยะที่ได้นะครับ มาวัดเพื่อตัดแผ่นให้มันได้ขนาดที่พอดีนะ โดยเราจะวัดจากบริเวณขอบ ด้านข้างนอกสุดตรงนี้เลยถือว่าเป็นบริเวณริมที่จะเอาไปเสียบนะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ที่เราได้วัดมานะครับ แบบนี้เลยแล้วก็ตัดตามความยาวตลอดแนวนะครับ ตามความกว้างของแต่ละช่วงให้ได้ระยะที่พอดีนะครับ ทั้งหมดเลย โดยวิธีการใส่นะครับ เราจะเอาด้านขอบด้านข้างเนี่ยเสียบเข้าไปให้สุดชนกับตัวแนวผนังหรือว่าด้านในสุดของตัวคิ้วหรือบัวตัวนี้เลยนะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะสามารถนะครับเอาตัวแผ่นวางเข้าไปทาบตำแหน่งแบบนี้ได้เห็นไหม มันจะเหลือร่องแค่นี้เองเห็นไหม ที่เราจะสามารถดันกลับมาเพื่อซ้อนซ้อนเข้าไปทางด้านด้านใต้ของที่แผ่นก่อนหน้านะครับ แบบนี้นะพยายามดึงเข้ามานะครับอึ๊บเห็นไหม นี่ นี่เท่านี้นี่เสร็จละ นี่ครับมันก็จะทำให้แผ่นตรงนี้ซ้อนแล้วฝั่งนี้มันก็ไม่หลุดไม่หลุดตัวของขอบบัวหรือว่าคิ้วตัวนี้นะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการจบแผ่นสุดท้ายประมาณนี้ ถ้าเราต้องการไม่ให้มันขยับเนี่ยก่อนที่เราจะติดตั้งแผ่นเราสามารถยิงพวก ตัวยาแนวนะครับเป็นซิลิโคนหรือว่ากาวตะปูอะไรพวกนี้เข้าไปก่อนก็ได้นะครับผม นี่จะเป็นลักษณะของการ ขึ้นแผ่นสุดท้ายนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ
นี่ก็เป็นวิธีการรวมถึงขั้นตอนคร่าวๆทั้งหมดนะครับสำหรับท่านใดที่จะทำฝ้าลักษณะ ยู พี วี ซี หรือว่า พี วี ซี แบบนี้ก็ลองดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมและหาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆนะครับคุณสมบัติต่างๆ เปรียบเทียบกับฝ้าลักษณะต่างๆอะไรแบบนี้นะครับส่วนข้อมูลที่ผมจะให้เพิ่มเติมได้ในคลิปนี้ก็คือเรื่องของงบประมาณนะครับที่ผมทำจริงๆเนี่ยพื้นที่อยู่สักประมาณ สามสิบ ตารางเมตรนะครับผมใช้งบประมาณทั้งหมดเลยลองรวมแล้วอยู่สักประมาณ หมื่นสามพัน กว่าๆนะครับประมาณนั้นถ้าหารเฉลี่ยเป็นต่อตารางเมตรมันจะตกอยู่สักประมาณตารางเมตรละสี่ร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับต่อตารางเมตรแต่ถ้าเป็นพวกฝ้าฉาบเรียบเนี่ยผมเคยทำก็จะตกตารางเมตรละสองร้อยกว่าๆดังนั้นเนี่ยฝ้า พี วี ซี แบบนี้จะ มีราคาสูงกว่าฝ้าฉาบเรียบทั่วไปที่เราเคยทำกันนะประมาณสักสองเท่าตัวได้นะครับแต่ตัวนี้เขาก็จะมีข้อดีในเรื่องของขั้นตอนนะครับไม่ต้องมีการฉาบเรียบไม่ต้องมีการขัดไม่ต้องมีการทาสีนะครับอะไรแบบนี้นะครับส่วนข้อมูลอื่นก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อเป็นข้อมูลและก็เป็นแนวทางไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ